DiY บ้านนอกสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานเครื่องบดผสมแบบความร้อนนะครับสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะครับยังไม่ทราบขั้นตอนในการผลิตถ่านอัดแท่งนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับมีทั้งหมด สี่ ขั้นตอนนะครับก็คือการบด การผสมนะครับผสมวัตถุดิบเนี่ยให้เข้ากันนะครับแล้วก็การให้ความร้อนหรือว่าการนวดนะครับซึ่งทั้ง สาม ขั้นตอนนี้เราจะจบลงด้วยเครื่องตัวนี้เพียงตัวเดียวนะครับจะทำหน้าที่เป็นแบบ three in one นะครับบดผสมแล้วก็ให้ความร้อน ซึ่งจะทำให้แป้งสุกทั่วถึงกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากนั้นนะครับเราจะนำถ่านที่เราบดผสมด้วยความร้อนเสร็จเรียบร้อยแล้วมาเข้าสู่กระบวนการขึ้นรูปหรือว่าอัดให้เป็นแท่งนั่นเองครับก่อนการเริ่มต้นนะครับเราจะต้องทำการเช็คแล้วก็อัดจาระบีนะครับซึ่งเครื่องบดผสมด้วยความร้อนตัวนี้จะมีจุดอัดจาระบีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ จุดก็คือจะมีลูกปืนด้วยกัน สี่ ตัวตามภาพที่เราตัดให้ดูตอนนี้เลยนะครับหลังจากเราอัดจาระบีเสร็จแล้วนะครับก็จะมีตู้ control นะครับตู้ control เนี่ยเราสังเกตตรงนี้นะครับหลังจากที่เราเสียบปลั๊กเสร็จแล้วเนี่ยจะมีไฟสีน้ำเงินติดขึ้นมานะครับอันนี้จะเป็นตัวเช็คบอกว่ามีกระแสไฟเข้าสู่ตัวเครื่องพร้อมใช้งานครับจากนั้นครับเราก็ทำการสตาร์ทเครื่องโดยบิดสวิตช์สีดำไปที่ on ครับเครื่องก็จะทำงานทันทีเลยนะครับอย่างภาพที่เราตัดให้ดูนะครับหรือถ้าเราอยากจะหยุดการทำงานก็แค่บิดกลับมาที่ off นะครับหรือว่ากดที่ปุ่ม emergency นะครับปุ่มสีแดงนะครับแป้นเขาเรียกว่า plate สีเหลืองตัวนี้นะครับกดลงไปปุ๊บเครื่องหยุดการทำงานจะให้ทำงานต่อก็เพียงแค่บิดขวาไปเท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็คือการใช้งานเบื้องต้นนะครับในขั้นตอนนี้นะครับหลังจากที่เราใส่ถ่านไปแล้วนะครับเราก็จะทำการเทแป้งมันที่เป็นส่วนผสมลงไปเลยนะครับเพื่อที่ว่าในขณะที่เราบดไปแล้วเนี่ยมันก็จะผสมให้เข้ากันจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับในขั้นตอนนี้เราจะใช้ระยะเวลาในการบดผสมเนี่ยประมาณหนึ่งนาทีไม่เกินสองนาทีนะครับเริ่มต้นจากการเปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับเปิดสวิตช์ on ปั๊บนะครับ ตัวเครื่องก็เริ่มทำงานนะครับแบบนี้เลยนะฮะ เห็นไหมครับว่าถ่านก้อนใหญ่ก็สามารถที่จะบดได้นะครับแบบนี้เลย นะฮะ ตอนนี้เราใช้เวลาบดไปประมาณหนึ่งนาทีแล้วนะครับเดี๋ยวผม stop เครื่องก่อนนะครับ อ่าเนี่ยฮะลักษณะถ่านที่ได้ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับทรายหยาบนะครับในขั้นตอนนี้เราก็จะเติมน้ำลงไปเลยนะครับเราก็สตาร์ทเครื่องปกติแต่การทำงานจริงไม่ต้อง stop นะครับอันนี้ผมหยุดให้ดูนะครับว่าลักษณะของถ่านเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวผมลองอ่าสตาร์ทเครื่องต่อนะครับนี่นะฮะ อ่ะแล้วเราก็เติมน้ำลงไปเลยนะครับถ่านหนึ่งกิโลกรัมที่เป็นไม้ยูคาลิปตัสนะครับเราจะใช้น้ำอยู่ที่แปดร้อยถึงเก้าร้อยมิลลิลิตรนะครับเราก็เทลงไปแบบนี้นะฮะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเอาน้ำมาอีกเหยือกนึง นะครับ หลังจากที่เราเทน้ำไปแล้วนะครับตัวเครื่องก็จะทำการคลุกเคล้านะครับในขั้นตอนนี้นะครับเครื่องก็จะเริ่มสร้างความร้อนนะครับเพื่อทำให้แป้งนะครับสุกเปลี่ยนสภาพกลายเป็นกาวและถ่านเราก็จะมีความเหนียวนะครับอ่านี่นะฮะ เดี๋ยวผม stop เครื่องก่อนนะครับ อ่ะนี่นะฮะผมจะให้ดูนะครับคือถ่านแบบนี้เนี่ยนะฮะอ่ะสี่สิบแปดเนี่ยเราหยุดเครื่องละสี่สิบแปด สี่สิบเจ็ดเนี่ยคือจะอยู่ที่ประมาณสี่สิบองศาถ้าใครที่ไม่มีเครื่องวัดอุณหภูมินะครับให้เราจับเวลานะครับห้าถึงสิบนาทีแล้วเราสังเกตที่ถ่านฮะเวลาเราเอามือเข้าไปอังแบบนี้เนี่ยเราเอามือลงมาแบบนี้นะครับจะรู้สึกว่ามีความร้อนขึ้นมานะฮะอันนี้ก็คือแป้งสุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละหรือเราเอามือเนี่ยกำถ่านดูนะครับถ่านเนี่ยจะมีความเหนียวและถ่านเนี่ยก็จะร้อนมากนะครับเป็นแบบนี้นะฮะ อันเนี้ยก็ถือว่าสมบูรณ์แล้วพร้อมที่จะเข้าเครื่องอัดได้แล้วแป้งสุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละถ่านมีความเหนียวแล้วนะครับอันนี้ก็เสร็จละขั้นตอนการใช้งานเครื่องนะครับนะเห็นไหมครับว่าเราสามารถที่จะเอาถ่านที่เราบดผสมเนี่ยออกมาได้ง่ายนะครับและในขณะที่เราเทแบบนี้นะครับเราสามารถที่จะสตาร์ทเครื่องนะครับเพื่อให้เกิดแรงเหวี่ยงนะครับให้เศษถ่านนี้หลุดออกมาอ่ะโอเคเราสตาร์ทเครื่องนะครับ อ่ะเห็นไหมฮะ เราสามารถที่จะนำเศษถ่านออกได้ง่ายนะครับเห็นไหมครับว่าเราออกแบบมาแบบนี้ทำให้ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วเราก็นำถ่านตรงนี้ ไปเข้าสู่กระบวนการอัดแท่งขึ้นรูปได้เลยนะครับถ่านนี้พร้อมที่จะอัดแท่งไม่ต้องไปเข้าเครื่องนวดอะไรอีกแล้วนะครับเพราะว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องแบบ ทรี in วัน นะครับบดผสมนวดให้ความร้อนไปในตัวเลยนะครับถ่านนี้ก็เขาเรียกว่าทำงานได้ง่ายนะครับสำหรับมือใหม่ไม่ไม่ไม่ต้องมีประสบการณ์อะไรเยอะนะครับทำตามขั้นตอนที่เราแนะนำนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่นำเครื่องไปใช้แล้วนะครับอยากจะรู้ว่าถ่านที่เราใช้อยู่เนี่ยเป็นแบบไหนใช้สูตรอะไรนะครับทุกเขาเรียกว่าถ่านทุกประเภทเนี่ยจะใช้สูตรที่ไม่เหมือนกันนะครับแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยครับใช้แป้งไม่เท่ากันใช้น้ำไม่เท่ากันฉะนั้นเทคนิคการใช้งานเครื่องนะครับหลังจากที่เราเติมน้ำไปแล้วนะครับเติมแป้งเติมถ่านเติมน้ำไปแล้วนะครับให้เราเปิดการทำงานของเครื่องประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีแล้วสังเกตที่ถ่านถ้าถ่านมีความร้อนประมาณ สี่สิบ องศาหรือเอามือไปอังแล้วมีอุ่นๆขึ้นมานะครับถ่านเริ่มมีความเหนียวถือว่าใช้ได้ละแป้งสุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วอันนี้ก็พร้อมที่จะเข้าเครื่องอัดได้แล้วอันนี้ก็เป็นคู่มือการใช้งานเบื้องต้นนะครับสำหรับเครื่องบดผสมแบบความร้อนแบบ ทรี in วัน นะครับบดผสมนวดแล้วก็ให้ความร้อนไปในตัวเลยนะครับก็ประมาณนี้ครับ